မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ၶႃႈၸိုဝ်ႈၼၢႆးယိင်း ထၼ်းၶၼူၵ်ႉ ၼၼ်ႇထၵူဝ်ႇသူၼ်ၵိတ်ႉ ယူႇၸၼ်ႉ ม.6/2 เลขที่ 11။ ၼႂ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၸလႆႈမႃးဢုပ်ႇမႃးလၢတ်ႈထိုင် ၵၢၼ်ဢၼုရၵ်ႉသိလပၵၢၼ်သတႅင်းၶွင်ၵူၼ်းတႆး ၼၼ်ႉၵေႃႈၶိုဝ်း ၵၢၼ်ရမ်းၼူၵ်ႉၵိင်ႇၵလႃႇဢေႃႈ။ ၵၢၼ်ရမ်းၼူၵ်ႉၵိင်ႇၵလႃႇ ပဵၼ်ဢေႇၵလၵ်ႉၶွင်ၵူၼ်းတႆး လႄႈ မီးၶႂၢမ်းႁၢင်ႈလီ ၽၢႆႇၼႂ်းတူဝ်ၵဝ်ႇ။ ပေႃးၼၼ် ႁဝ်းၵေႃႈထွမ်ႇ ပရဝတ်ႉၶႂၢမ်းပဵၼ်မႃးၶွင်ၵၢၼ်ရမ်းၼူၵ်ႉၵိင်ႇၵလႃႇဢေႃႈ။
การแสดงฟ้อนนกกิงกะหลาเป็นการแสดงที่มาจากการบอกเล่าสืบต่อกัน การแสดงนี้เป็นการเลียนแบบของสัตว์ในป่าหิมพานต์ คือกินรี ที่ออกมาฟ้อนรำ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ในวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จกลับมาหลังจากพระองค์เสด็จไปจำพรรษาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ โดยรูปการแสดงฟ้อนนกกิงกะหลาเป็นการแสดงประกอบดนตรีจากกลองก้นยาว ฆ้องราว และฉาบ จะบรรเลงอัตราจังหวะที่มีความเร็วตายตัวสม่ำเสมอ โดยที่มีท่ารำจำนวน 10 ท่า จำแนกเป็นท่าหลักจำนวนแปดท่า ได้แก่ 1. ท่าแม่ปอดแหวน 2. ท่าไหว้ครู 3. ท่าแม่แพทย์ 4. ท่าแม่ฮอมมือ 5. ท่าแม่ยุ้งตา 6. ท่าแม่หมอกนอนเครือ 7. ท่าแม่สอดสร้อยข้าง และ 8. ท่าแม่สอดสร้อยฟ้า ท่าเชื่อมจำนวนหนึ่งท่า คือท่าตั้งตัว และท่าจบจำนวนหนึ่งท่า คือท่าจบ การแต่งกายประกอบด้วยชุดแต่งกายสองส่วน คือส่วนตัวนกและส่วนหัวนก นิยมแสดงในงานมงคลต่างๆ ของชาวไทยใหญ่ โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องด้านศาสนา เช่น งานออกหว้า งานปีใหม่ไต งานหลู่ข้าวใหม่ งานปอยครูหมอ งานปอยส่างลอง และงานปอยซอยน้ำค่ะ
သုတ်းတၢႆႉၼႆႉ ၼွင်ႉၵေႃႈယၢၵ်ႇၾၢၵ်ႇႁႂ်ႈၵူႈၵေႃႉၵူႈၵူၼ်း ၸွႆႈၵၼ်ဢၼုရၵ်ႉသိုပ်ႇသၢၼ်ဝတ်ႉထၼထမ်း ၵၢၼ်ရမ်းၼူၵ်ႉၵိင်ႇၵလႃႇၶွင်ႁဝ်း ၵႂႃႇထိုင်လုၵ်ႈထိုင်လၢၼ်ႁဝ်း။ ယိၼ်းၸူမ်းၼမ်ၼမ်ဢေႃႈ။